ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้เพื่อนๆใครเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะโอเคครับเช่นเคยครับวันนี้เรามา แกะพัสดุนะครับรายการแกะกล่องเสี่ยงดวงนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มี หลวงพ่ออะไรบ้างนะครับส่วนมากก็จะเป็นพระเมืองกาญจน์นะเพราะว่าผมก็เช่ามาเก็บด้วยแล้วก็เช่ามาทำคลิปให้เพื่อนๆด้วยนะบางหลวงพ่อก็อยากจะนำมาส่องนำมา แชร์เทคนิคกันการดูของแต่ละหลวงพ่อกันนะว่าผมมีเทคนิคการดูอย่างไรประมาณไหนบ้างนะครับก็อาจจะไม่ใช่เทคนิคที่ ดูได้ 100% เป๊ะๆอันนั้นก็ ต้องอาศัยความชำนาญที่เห็นองค์จริงนะครับแต่ว่าก็จะพยายามส่องให้ชัดเจนที่สุดแล้วกันนะเหมือนเพื่อนๆมีพระองค์จริงอยู่ในมือจะได้ส่องไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อเพื่อนๆเจอจุดไหนที่เพื่อนๆสามารถนำเอาไป เช่าหาได้เนี่ยก็เอาไปได้เลยนะดูองค์ไหนจุดไหนชอบที่ผมไม่เห็นหรือว่าเพื่อนๆสามารถใช้จุดนี้ในการดูได้ก็แคปรูปไปนะไปทำประโยชน์กันไปได้เลยนะครับแคปรูปไปได้นะโอเคครับ มาเรามาดูกันเลยเรามาเริ่มกันเลยนะเกินสนานนะครับก็มีมา3ซองนะครับเดี๋ยวเรามาดูซองนี้กันก่อนนะ โอเคครับ โอเค ก็ใส่ซองกันกระแทกมาแล้วก็มีทิชชู่ห่อมาห่อดีมากนะครับอันนี้ โอเคครับอีกอันหนึ่ง โอเค ซองที่สองครับ แพ็คดีทุกคนเลยนะ โอเคครับ ซองที่สาม นะครับ นี่เป็นรูปถ่ายนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้างนะ ในซองนะครับในซอง ก็แบบเนี้ยผ่าไม่เสียหายแน่นะครับเขาแพ็คได้ดีมากนะ นี่ครับ โอเคครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสายหลังหลวงพ่ออุตตมะนะครับหรือว่าด้านหน้าหลวงพ่ออุตตมะหลังหลวงพ่อสายก็ได้นะหลวงพ่อสายวัดท่าขนุนนะครับหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามนะเหรียญนี้พระเมืองกาญจน์นะครับแต่สภาพก็ผิวหิ้งนะไม่ได้ผ่านการใช้นะครับแต่ เก็บรักษาไม่ดีนะครับทำให้ขึ้นสนิมเขียวแบบนี้นะครับก็เป็นเทคนิคการดูเหมือนกันสนิมแบบนี้นะ พระแท้นะครับอย่างนี้นะ เพื่อนๆดูคราบสนิมต่างๆนะครับเห็นไหม วันนี้ ทำให้ดูง่ายนะครับดูง่ายธรรมชาติการดูต่างๆครับสามารถใช้ในการเช่าหาได้นะ ค่าสนิมอย่างเงี้ยเพื่อนๆจดจำไว้นะครับก็จะเป็นเขียวอ่อนๆนะนะ จะไม่ได้เขียว แบบทำมานะแบบนี้คือธรรมชาตินะนะ ขึ้นพุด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 เลยนะครับ นี่ครับธรรมชาติสนิม ของกระไหลทองชุบนิกเกิลนะครับนี่ครับ ก็จะกระไหลทองก็จะบางๆละเพราะว่านั่นแหละเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะเก็บรักษาให้ดีนะครับ ทำให้กระไหลทองบางส่วนก็จะเบาบางลงเห็นเนื้อในสีขาวซึ่งเป็นนิกเกิลนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นเทคนิคการดูแต่เราดูธรรมชาติก็เทละแบบนี้นะ ธรรมชาติสนิมต่างๆนะครับดูง่ายนะ โอเคนะครับแบบนี้ก็โอเคเลยนะ ดูง่ายดีนะครับเดิมมากแบบนี้ไม่ทำผิวแน่นอน สนิมยังอยู่เลยนะครับเดิมดีแบบนี้ก็ เป็นเหรียญที่สามารถนำมาให้เพื่อนดูธรรมชาติผิวได้นะแบบนี้ผิวแท้นะครับ เห็นไหม 100% เลยโอเคครับ ผ่านไปนะอ่านรูปถ่ายก่อน อ่านรูปถ่าย นี่ครับ เป็นหลวงพ่อฉายนะครับ นี่ มีจานนะ รูปนี้มีจานนะครับก็สวยงามนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นมวลสารอะไรหรือเปล่านะน่าจะเป็นด้วยนะ ไม่แน่ใจนะแต่ไม่น่า ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนอันเนี้ยเพราะว่าอยู่ด้านนอกนะถ้าอยู่ด้านในเนี่ยอาจจะคาดการณ์ได้ว่าเป็นมวลสารค่อนข้างแน่นอนแต่อันนี้อยู่ข้างนอกอาจจะเป็นคราบกาวคราบอะไรเป็นไปได้นะ แต่สวยงามนะครับคุณ โอเคนะไปกันต่อนะครับเรามาดูชุดต่อไปนะ โอ้โหดูดิอันนี้นะต้องชื่นชมเขาเลยนะครับห่อได้ดีมากจริงๆนะครับเห็นไหม นี่ผมซื้อมากี่องค์1 2 3 4 5 6 6องค์นะครับเช่ามา6องค์ ดูเขาแพ็คห่อให้ทุกองค์เลยนะวันนี้ห่อดีมากจริงๆนี่ครับ ขอชื่นชมเลยนะ นี่ก็ห่อดีมากนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันมีหลวงพ่ออะไรบ้างแต่ก็ย่อยๆหน่อยนะครับย่อยๆโอเค เรามาดูกัน โอเคครับองค์แรก เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน เสือดูหน้าพระนะครับ กำลังแกะอยู่ โอเค โอเคหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะมีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับมีกี่องค์อีกประมาณ6องค์นะ นี้เป็นเหรียญวัดพระแท่นดงลังนะครับเมืองกาญนะเหรียญนี้ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้ คลิปอยู่เลย นี้ วัดหนองพังตุนะครับเมืองกาญหลวงพ่อทวนนะ รุ่นนี้ ปี39นะครับงานปิดทองนะ นี่ครับ อันนี้ก็มีเนื้อเงินด้วยนะครับจะมีเนื้อพิเศษเท่าที่เห็นมามีเนื้อเงินนะแล้วก็ทองแดงก็ไล่ทองทองแดงแล้วก็ทองแดงก็ไล่เงิน คุ้นๆนะทองแดงก็ไล่เงินคุ้นแต่อันนี้ก็ไล่ทองนะครับสวยงาม แบบนี้ หลวงพ่อทวนนะครับประสบการณ์ แขวคลาดมากมายนะครับเหรียญปาดตาลผมเคยทำไปแล้วนะครับอันนี้ก็ประสบการณ์ล่าสุดนะครับ นี่ครับรุ่นนี้ก็สวยงามดีนะเช่ามาเก็บนะครับ เห็นไหมวิงวิงเลย วัดทวนวัดหนองตุนะครับรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นปี2498หรือยังไงเนี่ยเป็นคล้ายๆแนบนะครับส่วนรุ่น2เนี่ยจะเป็น2519นะ จะเป็น เหรียญกลมๆลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละก็จะเขียนว่า วัดหนองพังดอนนะครับอันนี้เขาก็คือ คล้ายๆว่าสร้างหยอรุ่นแรกรุ่น2เหมือนกันนะของปี19เนี่ยเขาจะแกะชื่อวัดผิดนะครับ ตามจริงเนี่ยต้องเป็นวัดหนองพังตุนะรุ่น2เนี่ยปี2519เนี่ยก็แกะหนองพังดอนนะครับอันนี้ก็จะ ด้วยความที่เหรียญอาจจะมีประสบการณ์เขาก็เลยยึดแบบนั้นเป็นแบบหลัก ก็เป็นไปได้เหมือนกันคือสร้างให้คล้ายคลึงที่สุดกับรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับก็คือปี19หนองพังดอนนะรุ่นนั้นนะครับ อันนี้คือความคิดของผมเองนะแต่ว่าน่าจะใช่นะครับนะเพราะว่าคงไม่จงใจแกะผิดตอนปี39นะเป็นวัดหนองพังตุนะครับชื่อวัดจริงๆนะต่อเต้ารอเรือสระอุนะครับวัดหนองพังตุ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลวงพ่อทวนนะ นี่ครับ หนองพังดอนนะครับนี่ โอเคครับต่อมา หลวงพ่อชุบก่อน หลวงพ่อชุบวัดวังกระแจะนะครับเหรียญนี้ นี่ โอเคเลยนี่ครับ สวยงามนะครับสวยงาม ยันเต่า โอเคนะ นี่ครับ เบื้องต้นดูเทนะครับอันนี้ เส้นนะโค้ด โอ้โหสวย สวยนะสวยนะ คลิปเลย เหรียญนี้คลิปเลย หลวงพ่อชุบวัดวังกระแจะนะครับ โอเคมาดูด้านหลังหน่อยนะ โหดูดิ สวยมากครับเหรียญสวยมาก โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ชุดนี้ก็น่าจะเป็นเมืองกาญจน์ทั้งหมดครับ ต่อมานี้ นี้เป็นหลวงพ่อสงฆ์วัดดอนตะเพชรนะ นี่ครับก็เหรียญเนี้ยน่าจะเสริมนะครับนะ หรือว่าย้อนยุคนั่นแหละ ดูจากธรรมชาติแล้วนะ นี่ครับ ถ้าเป็นเหรียญของท่านน่าจะเป็นปี2499นะครับยุคเดียวกับเหรียญหลวงพ่อเหรียญนะ รู้สึกว่าหลวงพ่อเหรียญนะ2497ผิดถูกขออภัยนะอันนี้คือขับขายขับคานะครับแต่หลวงพ่อสงฆ์เนี่ยปีไม่เกิน2500นะเหรียญท่านจะเป็นที่ระลึก นะครับ ของวัดดอนตะเพชรนะครับ เกจิอาจารย์คณะนั้นปลุกเสกมากมายนะเหรียญรุ่นนั้นก็น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะเป็นพระปีลึกของเมืองกาญนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ แบบนี้ นะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่แท้มากกว่าเก๋นะไม่น่าจะเป็นเก๋อันนั้นหรอกเพราะว่าถ้าเขาเก๋นะเขาคงจงใจทำนะครับให้เป็นปีหรือว่าลักษณะใกล้เคียงกับรุ่นนั้นแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นย้อนยุคนะย้อน ก็สวยงาม โอเคครับ ก็คือเป็นเบื้องต้นนะครับลักษณะการดูของผมเองนะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนๆแนะนำมาได้เลย โอเคครับ นี่ครับอันนี้ก็ เป็นเหรียญปีไม่ใหม่หน่อยละ แต่ว่าสวยงามอันนี้ครับมีโค้ดนะครับปี2541นะ นี่คือโค้ด คือโค้ดต่อโค้ดกินเนื้อก็แท้ละ ธรรมชาติได้นะครับความลึกความชัดมี เปอร์เซ็นต์แท้ก็จะสูงนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็ได้มาค่อนข้างหลายเหรียญวันนี้ชื่นชอบมานะ โอเค เหรียญสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ มีเพื่อนๆขอมา มากมายเหมือนกัน สำหรับอยากให้มาแนะนำของหลวงพ่อหมุนวัดพังตุนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นปี16หรือเปล่าเป็น2516นะ ก็แท้ดูง่ายนะเพื่อนดูสนิมนะครับ จุดนี้จุดสำคัญ ของธรรมชาติกะไหล่ทองชุบนิกเกิลนะครับ เห็นไหมครับว่าสนิมเพื่อนๆดูสีนะ แล้วก็สนิม ขายหลวงพ่อสายไหม นะหลวงพ่อสายอยู่ไหนนะ นี่ครับ ขายกันนะเห็นนะครับ ธรรมชาติกะไหล่ทองชุบนิกเกิลนะครับ ลักษณะสไตล์เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ ด้วยความที่อายุ ยุคราวคราวเดียวกันนะครับเห็นไหมของเหรียญ เห็นไหมใกล้เคียงกันโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ ก็ทั้งหมดดูแท้นะครับดูแท้ โอเค ก็สวยงามนะครับน่าเก็บสะสมนะส่วนมากก็เช่ามาเก็บนะ แล้วก็เช่ามาเพื่อนๆศึกษาร่วมกันนะครับแชร์เทคนิคการดูต่างๆนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะเพื่อนๆจะเช่าหาพระแท้ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อติชมใดเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ